お前はもう死んでいる。
ความขัดแย้งนั้นมีอยู่ทุกที่ อย่างมนุษยชาติ เอะอะเองก็ทำสงครามกันอยู่เรื่อย หรือแม้ว่าจะเป็นต่างโลก เหล่าเผ่าพันธุ์ที่มีอารยะทั้งหลายก็ยังทำสงครามกันอยู่อย่างบ่อยครั้ง หรือแม้กระทั่งระหว่างจอมมารด้วยกัน ก็ยังคิดจะทำลายกันเอง เรื่องราวของผู้กอบกู้ในโลกที่มีจอมมารปกครองอยู่ถึงเจ็ดสิบสองตนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เอออ่ะอ่ะอ่ะเป็นยังไงล่ะ โดนแผนซ้อนแผน แอบโจมตีเข้าหลังบ้าน แค่นี้แกก็จบสิ้นแล้ว กำลังพลของข้าได้โอบล้อมประตูหลังไว้หมดแล้ว เหลือแต่ข้าไปทำลายผลึกจอมมารของแกเท่านั้นละ ไม่มีทั้งการป้องกัน ไม่มีทั้งยาม อ่อนหัดสุดๆเลยว่ะ มันถึงจุดจบของแกกับปราสาทโง่ๆนั่นแล้ว แอสทารอสจอมมารผู้สุดแสนจะอ่อนแอ อ่อนแอที่สุด
จอมมารลำดับที่เจ็ดสิบสองแอตทารอส มันก็จริงอยู่นะที่ปราสาทของเราต้องถูกตีแตกแน่ๆ แต่น่าเสียดายที่ภาพที่นิมิตนั้นมันยังไม่อัปเดต จงเปิดหูและตาให้กว้าง ดูดีๆใหม่ซะละเจ้าจอมมารหมา นี่คือสถานการณ์ณตอนนี้
อะอะไรกันวะเนี่ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นชอบโจมตีจุดอ่อนกันนัก ก็เลยทหารช่างสร้างประตูหลังหลอกๆวางกับดักไว้แล้วก็เปิดประตูให้เต็มที่ไปเลยเอายามออกมาให้อีกด้วยเอาละได้เวลาสนุกแล้วสิ ท่านจอมมารที่ได้แค่เกรด F เอาเลยแกไปเผามาเวนครัวเบานั่นในสิ้นซาก
บุกทะลวงไม่เข้าไปย่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่แกซ่อนหน่วยโจมตีเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าหาเจอแล้วจะเป็นหน่วยซุ่มงั้นเหรอ ดักรอจังหวะอยู่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เผ่าที่เลี้ยงไม่เชื่องมนุษย์หมาป่างั้นเหรอ นอกจากนี้ยังนำทัพด้วยมนุษย์อีก มันน่าจะมีแต่มอนอ่อนๆนี่ไปเอากองทัพผสมพวกนี้มาจากไหนกันวะ นี่มันใช่จอมมารที่เกิดมากระจอกที่สุดจริงๆเหรอวะเนี่ย จอมมารแอตทารอส
หัวหน้าเมดของจอมมารเอสทารอส อีฟ อีฟเอ๋ยขอจัดประชุมด่วนตอนนี้เลย ถึงจะมีสมาชิกแค่เจ้ากับเราสองคนก็ตาม ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะท่านแอสทารอส นายเหนือหัวผู้เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอเพียงบัญชา จะเป็นร่างกายหรือชีวิตก็ยินดีที่จะมอบให้ สมแล้วละที่เป็นเมดผู้ภักดีจนหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะ หยุดทุกอย่างที่ทำไว้ก่อนนะ ให้เธอมาทำหน้าที่เลขาผู้ช่วยก่อน ตามบัญชาค่ะ ปัญหาแรกคือการบูรณะปราสาทจะหาวัตถุดิบมายังไงดี สภาพตอนนี้ถึงจะพอทนได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะดี ท่านจอมมารน้ำตาลสามช้อนสินะ ช่วยไล่ลำดับที่ทำได้ตอนนี้มาหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ค่ะอย่างแรกคือการทำกสิกรบริเวณรอบปราสาท เพิ่มเมืองอาณานิคมเพื่อเรียกเก็บภาษีคุ้มครอง เสกมอนสร้างกองกำลังเพื่อขยายอาณาเขตหรือออกปล้นทรัพยากร นี่คือสิ่งที่ทำได้ทั่วไปที่พอนึกออกค่ะ เอาละงั้นเริ่มที่การสร้างกองกำลัง นั่นน่าจะเป็นวิธีที่เร็วและเหมาะสมที่สุด เพราะว่าตอนนี้ที่ปราสาทนั้นมีสมาชิกเพียงแค่สองคนคืออีฟกับข้าเท่านั้นเราสามารถเพิ่มกำลังพลได้เร็วเหมือนยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัว ปราสาทก็จะมีการป้องกันที่ดียิ่งขึ้น จงไปรวบรวมวัตถุดิบที่ใช้เสกมอนมาเดี๋ยวนี้ ตามบัญชาค่ะ โอเคผมก็ขอตัดจบไว้ที่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ subscribe กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากอ่านตอนต่อไป สามารถไปอ่านก่อนใครได้ที่เพจ